เอาละครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นของลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ในเดือนนี้นะครับระมัดระวังนะ ยังมีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันกับตัวคุณเองนะครับ โดยอาจจะเป็นในเรื่องของถ้าคุณทำงานทำกิจการ หรือเป็นหัวหน้าคนเป็นนายคนแล้วมีลูกน้องนะ ลูกน้องคุณบริวารคนสนิท ลูกหลาน ภรรยาภรรแฟนทั้งหลายกิ๊กนะครับ อาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้นะในเดือนนี้ นะ แต่ครับแต่สิ่งที่ เป็นไปได้คือ ตัวคุณเองอาจจะมีฟุกๆได้เงินจากการเสี่ยงโชคนะครับ เข้ามาอาจจะมีโชคลาภเผลอๆอาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่เอานะ เดือนนี้นะก็ ดูให้ดีนะครับทำบุญทำกรรมทำเวรทำกรรมอะไรไว้ก็ได้ผลอย่างนั้นนะครับ เดือนนี้มีสิ่งที่เกิดขึ้นตามโชคชะตาอย่างกระทันหันกับตัวคุณมากนะ แต่ระมัดระวังบริวารคนใกล้ตัวจะนำปัญหามาให้นะครับ แต่ขณะเดียวกันปัญหาทุกอย่างมันอาจจะแก้ไขคลี่คลายได้ด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่มีเงินทองอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องใช้เงินคุณในการแก้ไขปัญหา หรือคุณอาจจะ ได้เงินจากโชคลาภอย่างฟุกๆนะครับ เพราะว่าเดือนนี้โดยสรุปแล้วนะ ตัวคุณเองเนี่ยจะสุขสมบูรณ์ดีนะครับ ทั้งตัวคุณเองครอบครัวคนรอบข้างนะครับ ทุกอย่างค่อนข้าง everything ลงตัวเนาะ ก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้คนลัคนาธนูนะฮะ แล้วก็คลิปนี้นะครับไม่ได้ต้องการค่าครูอะไรเนาะขออย่างน้อยก็คนละ1 subscribe แล้วกันนะครับ อย่างน้อยไลค์หรือแชร์ก็ได้นะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ